สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะศึกษาเรื่องของเคมีอินทรีย์ ในหัวข้อของสูตรโครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์ค่ะ ยังคงใช้หนังสือเคมีสสวทเล่ม 5 นะคะ จากสูตรโครงสร้างในตารางนะคะ สูตรโครงสร้างในตารางนี้ก็จะเป็นสูตรโครงสร้างแบบลิวอิสนะ ก็คือทั้งสูตรแบบจุดแล้วก็สูตรแบบเส้นนะคะ ซึ่งถ้าเรามองจริงๆแล้วเนี่ยสูตรโครงสร้างแบบลิวอิสเนี่ยมันไม่ค่อยสะดวกสำหรับสารประกอบอินทรีย์ที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีสูตรโครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์อีกแบบนึงที่เราเรียกว่าสูตรโครงสร้างแบบย่อค่ะ สูตรโครงสร้างแบบย่อเนี่ยคืออะไรนะคะ สูตรโครงสร้างแบบย่อก็คือสูตรที่ไม่แสดงพันธะระหว่างคาร์บอนกับไฮโดรเจนนะคะคาร์บอนกับไฮโดรเจนจะไม่แสดงนะคะ และพันธะเดี่ยวระหว่างคาร์บอนกับคาร์บอนก็มักจะไม่แสดงด้วยนะคะ แต่หมายความว่าแสดงก็ได้เนาะแต่ไม่แสดงก็ได้เหมือนกันนะคะ ไปดูในตาราง 12.2 นะคะ ในตาราง 12.2 นี้ก็จากสูตรลิวอิสเนี่ยก็จะมาทำเป็นสูตรโครงสร้างแบบย่อ ย่อหมายความว่าเราจะไม่แสดงพันธะระหว่างคาร์บอนกับไฮโดรเจน เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ก็จะไม่มีเส้นขีดพันธะเลย ก็ไปเขียนเป็น CH3 นะคะ แบบนี้ ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งที่ 2 ก็เป็น CH2 นะคะ ตำแหน่งที่ 3 ก็เป็น CH2 และตำแหน่งสุดท้ายก็เป็น CH3 นะคะ แบบนี้ และพันธะระหว่างคาร์บอนกับคาร์บอนเป็นพันธะเดี่ยว เราก็ไม่เขียน และสำหรับกรณีตัวอย่างแรกนี้นะคะ จะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยเขาจะมี CH2 เนี่ยซ้ำกันถึง 2 หมู่ เราไม่จำเป็นต้องเขียนจำนวนซ้ำเรียงยาวๆไปนะคะ เพราะถ้าโมเลกุลที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ก็ไม่เหมาะสม มันก็จะยาวมาก ดังนั้นให้เราใส่หมู่ซ้ำค่ะ แล้ววงเล็บด้วยจำนวนนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็น CH3 เปิดวงเล็บ CH2 ทั้งหมด 2 นะคะ คือซ้ำกัน 2 ครั้ง แล้วก็ตามด้วย CH3 อันนี้ก็คือสูตรโครงสร้างแบบย่อ เป็นไงคะ จากลิวอิสมาเป็นแบบย่อไม่ยากเลยนะ อ่ะ ต่อไปนะคะ สูตรโครงสร้างที่2เนี่ยจากลิวอิสนั้นเอามาเป็นแบบย่อ ตัวแรกค่ะ C กับ H จะไม่เขียนพันธะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตัวแรกก็เป็น CH2 เลยค่ะ แต่สำหรับถัดไปนั้นจะเป็นพันธะคู่นะคะ ตำแหน่งพันธะคู่เราไม่ย่อนะคะ เราต้องเขียนพันธะคู่ไว้ด้วย จากนั้นตัวถัดไปเป็น CH และ CH3 ตามนี้เลยค่ะ จากนั้นตัวต่อไปดูเลยนะคะ พันธะ3ก็เช่นเดียวกัน พันธะ3เราก็ไม่ย่อนะ พันธะ3เราก็ไม่ย่อ นอกนั้น C กับ H ก็หดย่อลงมาจะไม่เห็นเส้นพันธะเลยนะคะ เพราะฉะนั้น 1 2 3 อันนี้ก็จะเป็นไฮโดรคาร์บอนเนาะ 3ตัวนี้เป็นไฮโดรคาร์บอน พวกนี้ข้างล่างมา ไม่ใช่ตัวนี้ก็ยังเป็นไฮโดรคาร์บอนอยู่ นะคะ หลักการเดียวกันหมดเลยค่ะก็คือพันธะระหว่างคาร์บอนกับไฮโดรเจนเราจะไม่เขียนนะคะเราจะไม่เขียน และพันธะระหว่างคาร์บอนกับคาร์บอนเห็นไหมคะเป็นพันธะเดี่ยวเราจะเขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้เหมือนกันนะคะไม่เขียนก็ได้เหมือนกันลักษณะแบบนี้นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะอย่างหนึ่ง พอสังเขปแล้วเราลองไปตรวจสอบความเข้าใจกันเลยว่าเราจะทำได้ถูกต้องหรือไม่นะคะ การตรวจสอบความเข้าใจ2ข้อนี้เนี่ยนะคะนักเรียนสามารถที่จะเขียนสูตรโครงสร้างกลับไปกลับมาได้คือ มีแบบย่อไปเขียนเป็นลิวอิสมีลิวอิสไปเขียนเป็นแบบย่อนะคะเราก็จะลองเขียนกันดูเลยค่ะ อันนี้จาก แบบย่อนะให้มาเขียนเป็นลิวอิสเพราะชั้นย่อก็คือไม่เห็นเส้นพันธะระหว่างคาร์บอนกับไฮโดรเจนนักเรียนมาเขียนเป็นลิวอิสนักเรียนก็เอาพันธะเขาออกมาเลยค่ะ CH3 ตัวแรกก็หมายความว่าคาร์บอนเนี่ยไปต่อกับไฮโดรเจน3อะตอมนะคะจากนั้นถัดไปเป็น CH และไม่เห็นเส้นพันธะด้วยก็แสดงว่าเขาเป็นพันธะเดี่ยวนะคะแล้วก็เป็น C ไปต่อกับ H แบบนี้ค่ะ ถัดไปเป็นพันธะคู่เขียนเลยพันธะคู่ ถัดไปเป็น C เขียน C จากนั้นหลัง C จะเป็น CH3 ทั้งหมด2แสดงว่าเป็นหมู่ซ้ำ ซ้ำอย่างไรซ้ำก็คือ CH3 นี้ล้อมรอบตัว C เนี่ย2ครั้ง นะคะอันนี้ก็เป็น CH3 ตำแหน่งนี้ก็ CH3 ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจากแบบย่อเราก็มาเขียนเป็นลิวอิสได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดไปนะคะจากลิวอิสก็เอามาทำเป็นแบบย่อบ้าง ตัวนี้จากลิวอิสเนาะเอามาทำเป็นแบบย่อเราก็ย่อไปเลยค่ะนะคะถ้ายังไม่คล่องเราก็จะย่อให้มันหดลงมาก่อนเนาะโดยดูจากแกนกลางตัวนี้ก่อน ดูจากแกนกลางตัวนี้ก่อนอันนี้กรณีไม่คล่องนะคะครูสอนไปเลยนะตัวแรกก็จะเป็น CH3 ขีดด้วย C ขีดด้วย CH2 ขีดด้วย C พันธะ3และ CH ตำแหน่งนี้ด้านบนเป็น CH3 ด้านล่างเป็น CH3 เห็นไหมคะ อันนี้เราก็จะย่อหดลงมาคือไม่เห็นพันธะระหว่าง C กับ H นะคะแต่กรณีนี้เราก็สามารถจะย่อต่อได้อีกนะคะถ้านักเรียนสังเกตโดยเอาคาร์บอนนี้ตัวเป็นหลักเนี่ยก็จะเห็นว่าคาร์บอนตัวนี้ถูกล้อมรอบด้วย CH3 ถึง3หมู่ด้วยกันนักเรียนก็สามารถเขียนได้ว่าเขามี CH3 เนี่ย3ครั้ง นะคะแล้วไปต่อเชื่อมกับ C นะคะอันนี้เราจะหดพันธะไปแล้วนะคะย่อไปเลยเนาะ อันนี้ก็ต่อไปก็เป็น CH2 C และพันธะ 3 ย่อไม่ได้นะคะตามด้วย CH แบบนี้ค่ะนะคะเราก็จะเขียนได้ลักษณะแบบนี้ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม สูตรโครงสร้างแบบย่อเนี่ยเราก็ยังคงเห็นตัวอักษรอยู่ดีนะคะเรายังคงเห็นตัวอักษรเห็น C เห็น H นะคะ มันจะมีสูตรโครงสร้างอีกอย่างหนึ่งที่เราจะไม่เห็นอักษร C และ H ในสูตรโครงสร้างเลยค่ะไปดูกันเลยค่ะ สูตรโครงสร้างแบบนี้นะคะสูตรโครงสร้างแบบนี้เป็นสูตรโครงสร้างที่เราเรียกว่าแบบเส้นพันธะค่ะนะคะ Bond Line Structural Formula นะคะแบบเส้นพันธะเนี้ยก็คือสูตรโครงสร้างที่เราจะใช้เส้นแสดงพันธะระหว่างอะตอมของคาร์บอน เส้นแทนพันธะระหว่างอะตอมของคาร์บอนนะคะ แล้วก็จะไม่แสดงสัญลักษณ์ของธาตุคาร์บอนและไฮโดรเจน ดังนั้นสิ่งที่เราสังเกตเห็นก็คือในแบบเส้นพันธะจะไม่มีตัว C ตัว H ที่เชื่อมต่อกันหรือ สร้างพันธะต่อกันมาเขียนให้เห็นเลยนะคะตรงนี้ ลองมาดูตัวอย่างในตารางทีละข้อเลยนะคะ จากลิวอิสมาเป็นแบบย่อเนี่ยครูก็ไม่พูดแล้วนะคะจากแบบย่อหรือแบบลิวอิสมาทำเป็นเส้นพันธะเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นเลยเขามีกี่เส้น นี่คือพันธะระหว่าง C กับ C 1 2 3นะคะเขาจะมีทั้งหมด3พันธะนักเรียนก็จะเขียนเส้นทั้งหมด3เส้น1 2 3แบบนี้ค่ะเหมือนเลยนะคะอันนี้ก็คือสูตรโครงสร้างแบบเส้นพันธะถ้าเราเช็คว่าเอ้ยแต่ละตำแหน่งนั้นมันถูกต้องหรือยังสำหรับจำนวนอะตอมของคาร์บอนและไฮโดรเจนนะคะตำแหน่งนี้เป็นมุมอันนี้ถ้าครูพูดใหม่ว่าคือเส้นและมุมเนี่ยเส้นก็คือพันธะระหว่างคาร์บอนมุมคือจำนวนอะตอมคาร์บอนนะคะ ดังนั้นถ้าตรงนี้เราเทียบว่ามุมนี้คือ C ตัวคาร์บอนเนี่ยทุกคนทราบนะว่าเขาอยู่หมู่ที่ 4 มีไวเลนซ์อิเล็กตรอนอยู่ 4 ตัวถูกไหมคะดังนั้นเขาจะสร้างโคเวเลนต์บอนด์เนี่ยได้ 4 พันธะรอบตัวเขาเลยแต่ถ้าเรียนมองจากสูตรโครงสร้างนี้เขาจะมีเพียงแค่ 1 พันธะคือ 1 เส้นตรงนี้นะมี 1 เส้นดังนั้นเขายังเหลืออีก 3 ที่ไปสร้างกับไฮโดรเจนซึ่งเราไม่เห็นในสูตรโครงสร้างแบบเส้นพันธะนะคะแต่เราแปลความหมายออกมาได้เลยค่ะ ตำแหน่งนี้เช่นเดียวกันค่ะคือตัว C เหมือนกันเพราะเขาคือมุมเนาะ อ่ะจากนั้นจะมีไฮโดรเจนกี่อะตอมนักเรียนก็ต้องนับเส้นพันธะรอบๆตัวเขาเขามีไว้2เส้นค่ะ2ข้างข้างละเส้นนะคะคือขนาดว่า2แขนนั่นเองนะคะแขนคาร์บอน2แขนจึงเหลืออีก2ในการสร้างกับไฮโดรเจนเช่นเดียวกับตำแหน่งนี้นะคะเป็นตัว C นะคะตัว C ตัวมุมไฮโดรเจนอีกกี่อะตอมเพราะเขาไม่ได้บอกแต่เราทราบแน่นอนเพราะดูจากพันธะคาร์บอนที่สร้างไปแล้วเขาสร้างไปแล้ว2พันธะจึงเหลืออีก2นะคะ จากนั้นตำแหน่งที่ 3 ก็เป็น C นะคะ สร้างกับไฮโดรเจนไปเท่าไหร่ล่ะ ก็ดูว่าเขามีแขนอยู่แค่ 1 แขนจึงเหลืออีก 3 แบบนี้นั่นก็คือสูตรตามนี้เลยนะคะ ต่อไปเช่นเดียวกันไปดูอันที่ 2 ค่ะมีพันธะคู่ขึ้นมาแล้ว แต่หลักการของเรายังเหมือนเดิมนะคะ หลักการของเรายังเหมือนเดิมก็คือเราจะเขียนเส้นแทนพันธะระหว่างอะตอมของคาร์บอน เราก็ไปดูเลยค่ะ เทคนิคง่ายๆ บอกตรงนี้เลยว่า นักเรียนจะรู้ว่ามีกี่เส้นเนี่ยให้นักเรียนนับจำนวนอะตอมคาร์บอนแล้วลบออกด้วย1นะ เส้นพันธะตัวนี้ก็คือคาร์บอนลบ1นะ เพราะฉะนั้นถ้าเขามี 5 คาร์บอนเขาก็จะมี 4 เส้นพันธะ อย่างตัวแรกเนี่ยสูตรอันแรกเลยตัวอย่างแรกที่ผ่านไปอ่ะเขามี 4 คาร์บอนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเส้นที่เราเขียนอ่ะเราก็จะเขียนแค่ 3 เส้นก็คือ 3 พันธะแบบนี้นะคะ ดังนั้นในตัวอย่างที่ 2 นะคะเขาก็จะมีคาร์บอนอยู่ 1 2 3 4 5 5 คาร์บอนค่ะ หมายความว่านักเรียนก็จะเขียนเส้นพันธะใน 4 เส้น โดยเส้นตำแหน่งที่ 3 จะมีพันธะคู่แบบนี้เลยนะคะ ลองเช็คอะตอมคาร์บอนไฮโดรเจนก็จะเหมือนเลยนะคะ ลองฝึกดูเนาะ ต่อไปนะคะตัวอย่างที่ 3 เนี่ยถึงเขาจะมีกิ่ง เราก็ต่อกิ่งนะตำแหน่งนี้เลยค่ะ บอกเหมือนกันเลยนะคะ เราก็สร้างไป 1 2 3 4 5 เราก็จะมีเส้นตรงนี้แนวระนาบเนี่ย4เส้น 1 2 3 4 แล้วเส้นที่ 3 ก็จะเป็นพันธะคู่ มันก็คือเหมือนตัวบนใช่ไหมคะ เหมือนกันเลย แต่ว่าตำแหน่งที่ 2 คาร์บอนตำแหน่งที่ 2 ไปต่อกับ CH2 และ CH3 อีกก็โยงขึ้นไป ถ้าต่อก็คือโยงขึ้นไป ต่อตำแหน่งนี้คือ CH2 แน่นอน เพราะมี 2 แขนแล้ว ตำแหน่งนี้คือ CH3 แบบนี้ค่ะนะคะต่อไปค่ะ ถ้าเป็นแบบวงนะคะ อันนี้เป็นไซโคนะ เป็นแบบวงไซคลิกนะคะ เป็นโซ่ปิด เราก็เขียนแบบวงค่ะ เขียนแบบวงไปเลย โดย C กับ S จะไม่เขียนนะคะ พันธะคู่อยู่ตำแหน่งไหนใส่ตรงนั้นนะคะ และเขามีกิ่ง เมื่อมีกิ่งเราก็ขีดขึ้นไป ไม่เขียนอะไรเลย เพราะตรงนี้คือมุมค่ะ คือมุมหมายถึงคาร์บอนนะคะ แล้วจะมีไฮโดรเจนเท่าไหร่ เราก็ดูว่าเขามีไปแล้วแขนเดียวจึงเหลืออีก 3 แบบนี้นะคะ แต่เราไม่ต้องเขียนให้เห็นในเรื่องของเส้นพันธะนะ ต่อไปอันล่างเลยค่ะ อันล่างเลยเขียนเหมือนเดิม เพราะมีคาร์บอนอยู่ 3 ถูกปะมีคาร์บอนอยู่ 3 หนูก็เขียนแค่ 2 เส้น 1 2 นะคะ เสร็จแล้วตัวสุดท้ายเนี่ยเขาไปต่อกับ OH หนูก็ลากมาอีก 1 แล้วต่อกับ OH อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ต่อไปนะคะ สูตรโครงสร้างนี้นะ สูตรโครงสร้างนี้อยากจะบอกเหลือเกินว่า เอ๊ะ แล้วทำไมเขาไม่เป็นหยักแบบฟันปลาเหมือนสูตรโครงสร้างอื่นๆที่ผ่านมา อันนี้เป็นเส้นตรงยาวเลยค่ะ ยาวเลยค่ะ อันนี้เป็นมุมนะคะ เนี่ยไม่ใช่เส้นเดียวกันนะ เป็นมุมนะ ตรงนี้เป็นมุม มุมในที่นี้คือมุม 180 องศาค่ะ ดังนั้นนะคะ ตำแหน่งแรกตรงนี้ก็คือ C แล้วเขามีแขนเดียวก็คือ CH3 ตำแหน่งนี้ก็คือ C แต่เขามี 4 แขนครบแล้วก็เป็น C เฉยๆนะคะ ตำแหน่งนี้ก็คือ C เห็นไหมเป็นมุม 180 ไง ตำแหน่งนี้คือ C นะก็จะมี 4 แขนครบแล้วก็เป็น C เฉยๆตามนี้เลยนะตามนี้เลยนะจากนั้นตำแหน่งนี้คือ CH2 เห็นไหมคะ CH2 CH2 ซ้ำกัน3ครั้งเลยจากนั้นตำแหน่งนี้ก็คือ C double bond O แล้วตามด้วย O ขีดไว้ว่างๆอย่างนี้ไม่ใช่ S แต่หมายถึง C แล้วมีไฮโดรเจนอีก3ค่ะตามแบบนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นข้อควรระวังคือถ้าเขาเป็นมุมตรง มุมตรงพันธะ3เนี่ยเขากลาง180องศา ดังนั้นนะคะนักเรียนก็จะต้องเขียนไม่เป็นเส้นหักลงมานะใครเขียนแบบนี้แปลว่าผิดนะคะ ใครเขียนแบบนี้แปลว่าผิดนะเพราะว่า มุมไม่หักนะคะมุมต้องตรงเลย พันธะ3แบบนี้ นะคะแต่ถ้าเกิดนักเรียนเขียนแบบนี้ มันหมายความว่าพันธะ3จะอยู่ที่ตำแหน่งแรก นะคะพันธะ3จะอยู่ที่ตำแหน่งแรกแบบนี้ค่ะนะคะโอเคไปดูตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายเนี่ยนะคะเขาก็จะเขียนเราก็จะเขียนเหมือนเดิม1 2 3 4 5 5คาร์บอนหลักก็แสดงว่ามี4เส้น1 2 3 4แล้วตัวที่2ก็ต่อกิ่งขึ้นไปปึ๊บต่อแต่สุดท้ายเขาเป็น NH2 เราจึงลากอีกเส้นหนึ่งแล้วเขียน NH2 ค่ะทำไมต้องเขียนเพราะเขาไม่ใช่ C ไม่ใช่ H ไงคะไม่ใช่ C ต่อกับ H ไงคะก็เลยต้องเขียนด้วยเพราะฉะนั้นถ้ามีอะตอมของธาตุอื่นที่ไม่ใช่ C นะคะเราจะต้องระบุด้วยว่าเขาอยู่ตรงไหนนะคะของสูตรโครงสร้างแบบเส้นพันธะนั่นเอง เป็นยังไงคะสูตรโครงสร้างแบบเส้นพันธะอันนี้ก็จะดูง่ายเข้าไม่เกะกะมีความสะดวกนะคะนิยมใช้นะคะนิยมใช้กับโครงสร้างสารประกอบอินทรีย์ที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ มีความซับซ้อนมากๆนะคะเนื่องจากเราสามารถที่จะใช้แสดงโครงสร้างได้อย่างกระชับแล้วก็ชัดเจนกว่าสูตรโครงสร้างแบบอื่นๆเลยนะคะ สูตรโครงสร้างแบบอื่นๆนะคะยังไม่มีความกระชับยังไม่มีความชัดเจนเท่าสูตรโครงสร้างแบบเส้นพันธะ ในตัวอย่างนี้นะคะสิ่งที่เห็นโครงสร้างเป็นไงคะโมเลกุลใหญ่มากนะคะพอเราเขียนเป็นแบบเส้นพันธะก็จะดูว่าโอเคเขาดูง่ายเข้านะคะไม่ดูเกะกะไม่ดูรกไปหมดนะคะสูตรโครงสร้างที่เราเห็นในที่นี้ก็คือคอเลสเตอรอลนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเมื่อได้ทดสอบความรู้ตรงนี้แล้วเรียนรู้กันไปแล้วเรามาตรวจสอบความเข้าใจกันนะคะว่านักเรียนสามารถที่จะเขียนสูตรโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นแบบย่อแบบลูอิสเนี่ยมาเป็นเส้นพันธะได้ไหมหรือในทางกลับกันพอมีเส้นพันธะนักเรียนกลับไปเป็นย่อและลูอิสได้หรือเปล่านะคะ ตรวจสอบความเข้าใจ 2 ข้อค่ะ ให้เขียนสูตรโครงสร้างแบบเส้นพันธะของสารประกอบอินทรีย์ที่มีสูตรโครงสร้างแบบย่อเป็น CH3 C double bond CS CH2 CH3 2 สูตรโครงสร้างนะคะ อีกอันนึงคือ CH3 C triple bond C CH2 และ CHO นะคะ จากนั้นข้อ 2 ค่ะ ให้สูตรโครงสร้างแบบเส้นพันธะมานะคะ ให้นักเรียนเขียนแบบย่อพร้อมทั้งบอกสูตรโมเลกุลด้วยนะคะ ลองไปทำทีละข้อเลยค่ะ สำหรับข้อแรกนะคะสำหรับข้อแรกจะเขียนสูตรโครงสร้างแบบเส้นพันธะ ถ้าใครไม่คล่องก็เอามาเป็นแบบย่อที่มีเส้นให้เห็นสบายตานิดนึงก็จะง่ายเข้านะคะ แต่ถ้าใครคล่องแล้วลากเส้นพันธะได้เลย เพราะฉะนั้นครูสอนแบบชนิดที่ว่า ให้นักเรียนทำแยกออกมาก่อนก็ได้นะคะ CH3C และตัวนี้ก็จะเป็น CH3 โอเคไหมมันหมายความว่ามี CH3 2 กรุ๊ปต่อกับ C และตำแหน่งนี้เป็นพันธะคู่ ตามด้วย CH ตามด้วย CH2 ตามด้วย CH3 แบบนี้ดูง่ายเข้าใช่ไหมคะ เป็นแบบย่อเหมือนกันค่ะนะคะ เป็นย่อแบบผสมนั่นแหละ ก็คือมีเส้นเดี่ยวใส่เข้ามาให้เราเห็นด้วยนะคะ พอแบบนี้แล้วเนี่ยนะ เราก็สามารถที่จะเขียนเส้นพันธะได้ง่ายเลย นับคาร์บอนค่ะ 1 2 3 4 5 5 ตัวแสดงว่ามี 4 เส้นนะคะ หรือถ้าใครคล่องแล้วก็นับเลยค่ะ ถ้าเขาวงเล็บ 2 แสดงว่าเขาล้อมรอบนะ ก็นับ 1 2 3 4 5 เหมือนกัน ก็เขียน 4 เส้น 1 2 3 4 แบบนี้ค่ะ แล้วตำแหน่งที่ 2 ตำแหน่งที่ 2 คือตรงนี้ มีพันธะคู่ แล้วก็ไปมีกิ่งด้วย มีกิ่งด้วย ต่อกิ่งขึ้นไปเลยนะคะ เส้นเดียวนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่ 1 ต่อไปอันที่ 2 นะคะ ถ้าให้นักเรียนมาเขียนต่อไป นักเรียนก็เขียนได้ว่าเขาคือ CH3 C triple bond C CH2 ส่วน CHO ในที่นี้คือ C double bond OH ค่ะนะคะ ดังนั้นเราก็จะเขียนเส้นพันธะได้ 1 2 3 4 5 มี 5 ตัวคาร์บอน 5 ตัวคาร์บอนก็หมายความว่านักเรียนก็จะเขียนทั้งหมด 4 เส้นนะคะ 4 เส้น แต่พึงระวัง เพราะเขาคือพันธะ3 ถ้านักเรียนไม่คล่องนักเรียนเขียนแบบนี้คือ 1 2 3 4 แบบนี้ค่ะ 4 เส้น แล้วบอกว่าตำแหน่งที่ 2 คือพันธะ3แบบนี้ มันคือผิดนั่นเองนะคะ มันคือผิดนั่นเอง เพราะว่าพันธะ3ต้องเป็นมุมตรง ต้องเป็นมุมตรง ดังนั้นสิ่งที่เขียนก็คือเส้นนี้เป็นพันธะที่ 1 พันธะ3แล้วก็ไปอีกเส้นหนึ่ง แล้วถึงจะไปหา C double bond O H ไม่ต้องเขียนก็ได้ หรือใครจะเขียนก็ได้คือที่พันธะ3อยู่ตำแหน่งนี้ขึ้นไป C double bond O ลากมา H แบบนี้ก็ได้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เขียนได้2แบบสำหรับสูตรแบบย่อที่2นะคะ ต่อไปนะคะเรามีสูตรแบบเส้นพันธะอยู่เนาะให้เราเขียนแบบย่อ เขียนแบบย่อถ้าใครคล่องแล้วเขียนตามเลยนะคะครูกำหนดที่1 2 3 4 5 6นะ ใส่ตัวเลขไว้ให้รู้ว่าเป็นแบบนี้เราจะได้ใส่ตามได้นะคะ ก็เขียนไปเลยตำแหน่งที่1เขาก็คือ CH โทษที CH 3ลบดีกว่า ตำแหน่งที่1คือ CH 3ตำแหน่งที่2นะคะก็คือ CH โอเคไหมตำแหน่งที่2คือ CH เพราะเขามี3พันธะรอบตัวแล้วนะคะตำแหน่งที่3ล่ะตำแหน่งที่3คือ C อย่างเดียว คือ C อย่างเดียว จากนั้นพลาดไปแล้วเห็นไหมพลาดไปแล้วเราจะไปตำแหน่งที่3เลยไม่ได้เพราะว่าจากตำแหน่งที่2ไปหาตำแหน่งที่3นั้นเขาเป็นพันธะ คู่ค่ะ ย่อไม่ได้ไงพันธะคู่ย่อไม่ได้ไงนะคะจากนั้นถัดไปก็จะเป็น C ค่ะ ตำแหน่งนี้มีกิ่งด้วยกิ่งของเขาตำแหน่งนี้คือ CS2 โอเคไหมตำแหน่งนี้คือ CS3 กิ่งนั้นก็คือวงเล็บให้รู้ว่าเขาต่อกิ่งค่ะเป็น CS2 CH3 วงเล็บปิดซะ จากนั้นถัดไปก็เป็นตัวที่4ใช่ไหมตัวที่4ก็จะเป็น CS2 ตัวที่5ล่ะ CH โอเคตัวที่5 CH และตัวที่5นี้มี OH เป็นกิ่งด้วยก็วงเล็บว่า OH ค่ะ ตัวที่6ค่ะคือ CH2 แล้วตามด้วย Cl อันนี้ก็คือสูตรแบบย่อนะคะ ทีนี้พอเป็นสูตรโมเลกุล นักเรียนก็นับ C นับ H นะคะนับ O นับ Cl ว่ามีเท่าไหร่ นะคะนั่งนับเองเลยก็จะได้เป็น C8 H เท่าไหร่คะนับตามครูได้ไหม H 15ไหมนับนี้นะคะแล้วมี O 1แล้วมี Cl 1นี่คือสูตร โมเลกุลนะคะ เอาละ ทีนี้จากสูตรโครงสร้างต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะมันเป็นการแสดงการเชื่อมต่อกันของอะตอมในโมเลกุลด้วยรูปแบบ2มิติเท่านั้นนะคะ แต่เวลาเราอธิบายเรื่องของสมบัติบางประการของสารประกอบอินทรีย์เนี่ย เราจำเป็นจะต้องทราบรูปร่างโมเลกุลหรือตำแหน่งของอะตอมในรูปแบบของ3มิตินะคะว่าอะตอมอยู่กันอย่างไรมีรูปร่างโมเลกุลลักษณะแบบไหนนะคะเราจึงต้องมาเรียนรู้กันค่ะ เรื่องของแบบจำลองโมเลกุล3มิติของสารประกอบอินทรีย์บางชนิดนะคะ อย่างในตารางนี้เนี่ยนะคะถ้าครูถามว่า CH4 คือมีเทนใช่ไหมคะเวลาที่นักเรียนเห็นสูตรโครงสร้างแบบลิวอิสจะเห็นแค่2มิติเท่านั้น จะเห็นแค่2มิติเท่านั้นนักเรียนก็ได้แค่ว่ามันมี4แขนรอบๆนะข้างๆนะแต่นักเรียนจะไม่ทราบเลยว่าไอ้4แขนรอบๆเนี่ยมันกางทำมุมด้วยกันเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเรามาทำเป็นแบบจำลองโมเลกุล3มิติเนี่ยนักเรียนก็จะได้เลยว่าเขากางทำมุม120องศา เห็นไหมแล้วก็มีสีหน้าเท่ากันทั้งหมดเลยทั้งสีหน้าสีด้านเลยเราจึงบอกได้ว่า CH4 นี้นะคะมีรูปร่างโมเลกุลเป็นทรงสี่หน้านั่นเองนะคะลักษณะแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นรูปร่างโมเลกุลในรูปทรงของ3มิติเนี่ยเขาสามารถที่จะบอกถึง คุณสมบัตินะคะใน สารประกอบอินทรีย์นั้นๆได้นะคะเพราะฉะนั้นในตารางนี้ก็ให้ดูเป็นตัวอย่างว่าสารประกอบอินทรีย์เนี่ยเขาก็จะต่อกันโดยแบบจำลองโดยโมเลกุลของเขาเนี่ยจะมีรูปทรงเป็น3มิติไม่ใช่แบบ2มิติที่เราได้ศึกษาสูตรโครงสร้างไปทั้งหมดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นจากคลิปนี้นะคะก็เสร็จสิ้นเรื่องของสูตรโครงสร้างนักเรียนก็จะได้สูตรโครงสร้างเป็น แบบลิวอิสก่อนเลยถูกไหมลิวอิสนี่เป็นพื้นฐานที่เรียนมาตั้งแต่ม.4 เลยนะคะเสร็จแล้วพอได้ลิวอิสมานักเรียนก็จะได้แบบย่อเพิ่มขึ้นมานะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะนอกจากแบบย่อแล้วก็จะได้แบบที่ยอดนิยมมากก็คือแบบเส้นพันธะนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะเอาไปทบทวนศึกษาแล้วก็ทำแบบฝึกหัด 12.1 ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ